สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องดูดวงกับฐิติ ช่องดูดวงกับฐิตินะครับ เป็นช่องที่ดูดวงหรือพยากรณ์นะครับ ด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ครับ วันนี้นะครับเป็นคิวนะครับ ดูดวงความรักของคนโสดนะครับ ราศีสิงห์ประจำครึ่งเดือนหลังนะครับ ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ได้รับอิทธิพลนะครับ จาก ดวงดาวนะครับ ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ ดังนั้นนะครับ คู่สมพงษ์คู่เหมาะสมนะครับ ที่จะอยู่กับคนวันอาทิตย์ได้นะครับ ก็คือคนที่เกิดนะครับ ภายใต้ ราดวงดาวนะครับก็คือดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ก็จะมีสองราศีนะครับ ก็คือราศีมีนกับราศีธนูเนี่ยนะครับ จะเป็นคู่ที่เหมาะกันนะครับ กับคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยนะครับ อ่ะก็เป็นนะครับ ก็เป็นหลัก โหราศาสตร์ไทยทั่วๆไปนะครับ อันนี้ผมเอามาฝากไว้เป็นความรู้เบื้องต้นแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับ ว่าการดูดวงคนโสดของผมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ดูว่าท่านจะเจอใครยังไงนะครับ แต่ว่าจะดูต่อไปนะครับ ว่าใครยังไงที่จะเข้ามาในชีวิตท่านเนี่ยนะครับ ที่ท่านจะคิดว่าจะสานสัมพันธ์กับเขาเนี่ยนะครับ คนคนนั้นเนี่ยนะครับ จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในทั้งหน้าที่การงาน จะมาช่วยท่านสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเปล่า หรือทางตรงกันข้ามนะครับ เขาจะมาช่วยทำลายนะครับ หน้าที่การงานของท่าน หรือจะมาช่วยท่านสูบสูบเงินสูบทองไปจากท่านนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้ท่านนะครับ ผมจะมาดูประเด็นเหล่านี้ด้วยนะครับ ต้องเรียนท่านให้เข้าใจอย่างนี้ไปก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า คนราศีสิงห์เนี่ยนะครับ อยู่ภายใต้ของ อิทธิพลของดวงอาทิตย์นะครับ เวลาบรรดาโหราศาสตร์ไทย เวลาทายดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะบอกว่า ถ้าทายดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ ต้องทายเกี่ยวกับ ลาภยศสรรเสริญบารมีนะครับ งั้นวันนี้นะครับผมเปิดไพ่เนี่ยนะครับ ก็สอดคล้องกับตำราโหราศาสตร์ไทยเลยนะครับ คุณราศีสิงห์คุณเป็นได้อิทธิพลจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ คุณได้ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยนะครับ เป็นคิงถือดาบเลยนะครับ คิงถือดาบเนี่ยนะครับเป็นก็เป็นตัวแทนนะครับ ของคนที่มีบุญญาวาสนานะครับ มีบารมีนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการนะครับ ก็เป็นข้าราชการระดับ ซี สิบเอ็ด ซี ซี เก้า ซี สิบ ซี สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นผู้บริหารบริษัทเนี่ยก็เป็นระดับ Top Management นะครับ หรือถ้าเป็น คุณนักเรียน คุณนักเรียนเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสนะครับได้เรียนระดับสูงๆเลยมีความรู้สูงๆนะครับปริญญาโทปริญญาเอกก็เป็นไปได้นะครับ ตลอดจนนะครับถ้าท่านเป็นนะครับเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็โอกาสที่โอกาสที่ธุรกิจท่านจะประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับแล้วกิจการของท่านนะครับเป็นระดับยิ่งใหญ่นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านขึ้นไปเลยนะครับไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับอ่ะต้องเรียนท่านแบบนี้ก่อนนะครับว่าทุกอย่างนะครับมันสอดคล้องกัน นะครับระหว่างตำราโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ไพ่ยิปซีเนี่ยวันนี้มันสอดคล้องกันหมดเลยนะครับคนราศีสิงห์อยู่ภายใต้ของอิทธิพลของดวงอาทิตย์เนี่ยวันนี้ก็สอดคล้องกันนะครับ มาดูหน้าไพ่กันนะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับผมพยายามดูเช็คก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับผมก็เช็ค ไพ่อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับเท่าที่ผ่านมาด้วย อดีตที่ผ่านมานะครับดูไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นะครับ ดูให้เวลาเกี่ยวกับว่าถ้าเป็นนักเรียนนะครับก็ให้เวลาเกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียนมากกว่านะครับเป็นพนักงานก็ให้เวลากับการทำงานมากกว่านะครับเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็รู้สึกว่าเออให้เวลากับ กิจการมากกว่านะครับไม่ค่อยได้สนใจมือมันไม่มีไพ่เกี่ยวกับความรักขึ้นมาในไพ่อดีตอันใกล้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่มีนะครับดูดูคุณสนใจเกี่ยวกับไอ้เรื่องที่ทำอยู่นะครับการงานที่ทำอยู่เรื่องเรียนเรื่องไอ้บริษัทเรื่องไอ้ธุรกิจส่วนตัวของคุณนะครับคุณสนใจตรงนั้นมากกว่านะครับและที่สำคัญนะครับรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสนใจเกี่ยวกับธรรมะธรรมโมนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธินะครับเป็นผู้มีศีลมีธรรมนะครับไปทางนั้นมากกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะไพ่อดีตอีกใบนึงมันยืนยันนะครับว่าคุณเนี่ยไปทำงานหนักนะครับไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยก็คือไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้ไม่หมายความว่าไงนะครับหมายความว่ากิจการคุณนะครับกำลังจะเจริญก้าวหน้า ดังนั้นนะครับคุณก็ทำเต็มที่เลยนะครับถ้าคุณเป็นนักเรียนนะครับคุณก็ดูหนังสือหนักติวหนังสือหนัก ไปให้เวลากับการเรียนมากกว่านะครับ เรามาดูไพ่ปัจจุบันของคุณกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับไพ่ตัวตนคุณในเดือนนี้นะครับเป็นคิงถือดาบนั่นหมายความว่ายังไงนะครับตอนนี้หน้าที่การงานการเรียนคุณเนี่ยสุดยอดอยู่นะครับคุณให้เวลากับสิ่งการงานของคุณมากกว่านะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับคุณ ไอ้ที่อดีตที่ผ่านมาคุณกำลังสนุกสนานเลยนะแล้วมันก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ ไพ่ที่มายืนยันนะครับว่าช่วงนี้นะครับช่วงปัจจุบันนะครับคุณก็ยังไม่สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับเรื่องความรักของหนุ่มสาวเนี่ยคุณไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับไพ่แปดเหรียญเนี่ยมันขึ้นมา ไพ่ใบนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าตอนนี้นะครับถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทอยู่เนี่ยนะครับเป็นเจ้าของบริษัทส่วนตัวของคุณอยู่เนี่ยนะครับ คุณก็ง่วนอยู่กับการหาเงินหาทองสร้างเงินสร้างทองสร้างยอดขายของบริษัทเลยนะครับเพราะจากรูปนี้เนี่ยนะครับคุณจะเห็นนะครับผู้ชายคนนี้นะครับไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้สนใจเลยนะครับสนใจอย่างเดียวนะครับทำเงินทำทองออกมานะครับออกมาเป็นแปดเหรียญนะครับให้มีเงินมีทองนะครับนอกจากนั้นนะครับถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะครับตอนนี้นะครับคุณก็กำลังเหมือนกับไต่เต้าไปในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นการเงินคุณก็จะมาเรื่อยๆแบบขยับนะครับเงินเดือนก็จะขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เรียนหนังสือเรื่องเรียนหนังสือก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับโอกาสความก้าวหน้าคุณก็มาแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นนะครับคุณสนใจแต่โอกาสความก้าวหน้าโอกาสที่จะไปเรียนต่อนะครับ อ่ะ ดูจากต้องเรียนอย่างนี้ครับ ไพ่อดีตก็ไม่มีเรื่องความรักไพ่ปัจจุบันก็ไม่มีเรื่องความรักนะครับไปดูไพ่อนาคตกันนะครับ ไพ่อนาคตคุณได้ไพ่เดี๋ยวนี้นะครับไพ่ The Sun ไพ่ The Sun อย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปเลยนะครับถ้า ได้ไพ่ The Sun เนี่ยมันเป็นไพ่สุดยอดที่สุดนะครับในสำรับของไพ่ทาโร่เลยนะครับมันแปลความหมายได้ หลายอย่างเลยไอ้ในทางดีได้หลายๆอย่างเลย หนึ่งก็คือเรื่องการเรื่องงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนครับสองก็คือเรื่องฐานะการเงินก็ไม่ต้องห่วงครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สามเรื่องความรัก สมบูรณ์แบบไม่ต้องห่วงนะครับมีลูกมีครอบครัวกันที่ดีนะครับอ่ะนี่คือคุณได้ไพ่ The Sun ในอนาคตนะครับ แต่ปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับเอ่อ อดีตไม่เป็นปัญหา ปัจจุบันก็ไม่เป็นปัญหาอนาคตอันไกลคุณก็ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแต่ปัญหามันอยู่อนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับมีปัญหานิดนึงนะครับ คุณเริ่มจะมีความรักนะครับและไอ้ความรักที่จะมาในอันใกล้เนี่ยนะครับใกล้ขนาดไหนเนี่ยก็บอกไม่ถูกนะครับ น่าจะเป็นความรักที่มีที่มีปัญหามากๆเลยนะครับเพราะว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ Devil นะครับไพ่ Devil เนี่ยแปลความหมายได้หลายอย่างนะครับอะความหมายแรกนะครับ คุณเนี่ยนะครับได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณเจอผู้หญิงคนหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับเอ่อ ที่ไม่จริงใจที่ไม่จริงใจลุ่มหลงแต่เรื่องเรื่องเรื่องเพศอะเรื่องเพศเรื่องเซ็กจะเข้ามานัวเนียกับคุณเนี่ยนะครับนะครับไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยคิดอยู่สองอย่างนะครับถ้าเป็นเขาเป็นถ้าเขาถ้าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยมันคิดอยู่สองอย่างหนึ่งเรื่องเซ็กสองเรื่องเงินของคุณเนี่ยนะครับเพราะว่า เอ่ออย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้ดูแล้วฐานะการเงินคุณเนี่ยนะครับคุณเป็นคิงถือดาบเนี่ยคุณมีสตางค์แน่นอนเลยนะครับคุณมีสตางค์แน่นอนเลยนะครับงั้นงั้นคนที่เข้ามานะครับอย่างที่บอกนะคุณเป็นผู้หญิงนะครับเขาต้องการเนื้อตัวคุณนะครับสองก็คือต้องการเงินของคุณเลยนะครับ อันนี้คือแปลความหมายของไพ่ใบนี้เป็นข้อแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือ ความรักที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ความรักที่ผ่านมาความรักอนาคตที่จะถึงที่พูดถึงใบนี้นะครับ มันเป็นรักสามเศร้าครับเป็นรักสามเศร้านะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วดูผมอยู่นะครับไอ้ผู้ชายที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับมันมีลูกมีเมียอยู่แล้วนะครับ คุณผู้หญิงนะครับคุณอาจจะตกเป็นนะครับตกอกเป็นเมียน้อยใช้คำนี้เลยนะตกเป็นเมียน้อยได้โดยแบบไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะคือคุณก็ไม่ได้คิดจะเป็นเมียน้อยแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเขามีลูกมี มีเมียแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณจะตกเป็นเมียน้อยได้นะครับ กลับกันนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายกำลังดูผมอยู่นะครับผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยนะครับไม่ได้หวังอะไรเลยคิดอย่างเดียวเงินเงินเงินสูบเงินของคุณเลยเพราะเขารู้นะครับคุณเป็นคิงถือดาบเนี่ย เงินเงินเงินไอ้ร่างกายคุณเขาเขาเขาไม่ได้สนใจหรอกเผลอๆคุณก็แก่เขาด้วยดูดูท่าทางแล้วคุณเป็นคิงกันนะคุณน่าจะมีอายุคุณแก่เขาเขาไม่สนใจหรอกแล้วที่สำคัญนะ เช็คให้ดีนะครับเขาอาจจะมีผัวสามีอยู่แล้วมีลูกอยู่แล้วนะครับ แล้วประเด็นที่สามผมอยากจะบอกเลยนะครับคุณเจอไพ่ใบนี้นะครับคุณเจอไม่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเจอผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงเนี่ย แม่งสลัดยากชิบเป๋งเลยอ่ะคุณคนนี้นะคุณผมบอกให้ก่อนนะคุณจะหมดเนื้อหมดตัวเสียเนื้อเสียตัวเลยอ่ะอ่าถ้าตรงนี้นะครับแล้วแล้วมันซีเรียสขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าอ่ะถ้าคุณไม่เชื่อนะครับผมมีไพ่อีกใบนึงมายืนยันคุณนะครับ ไพ่เก้าไม้เท้าครับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับตำราหมอดูไพ่ยิปซีมันหมายความว่าคุณเกิดปัญหาแล้วนะครับคุณเกิดปัญหาอย่างแรงเลยนะครับแล้วก็คุณก็ไม่สามารถจะหาทางออกได้นะครับคุณดูอย่างไพ่ใบนี้เนี่ยครับมันมีเก้าไม้เท้านะครับแล้วก็คุณก็กอดไว้ไม้เท้าอีกไม้เท้าหนึ่งเนี่ยครับก็นั่งยืนมองนะครับยืนหาแบบว่า คือคือไพ่ใบนี้มันกำลังสอนว่าคุณไปไม่ถูกอ่ะคุณเจออิทธิพลของไพ่ใบนี้ไปใช่ไหมแล้วคุณก็มาเจอคุณก็ไปไม่ถูกอ่ะอย่างที่ผมบอกนะคือคือคุณก็หมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้คุณก็สลัดไม่ออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณตอนนี้เนี่ยคุณไปไม่เป็นเลยนะครับ แต่โชคดีนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับเออ ผมต้องบอกนะ ปัญหาไอ้ไอ้สองใบสองใบเนี้ย มันทำให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะเสียทั้งเสียทั้งหน้าที่การงานเสียทั้งทรัพย์สินเงินทองนะครับเงินทองเนี่ยครับ ปัญหาขนาดที่ว่าให้คุณเนี่ยต้องสมซานหนีเลยอ่ะ นี่นะคุณสภาพอย่างนี้นะ สภาพอย่างนี้เลยนะอันนี้เนี่ยเออมันอาจจะหมายถึงว่าไอ้ถ้าคุณมี ครอบครัวอาจจะไม่ใช่คู่คู่สมรสนะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่รับผิดชอบเนี่ย คุณต้องพายเรือหนีเลยอ่ะ ต้องพายเรือหนีเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับคุณต้องพายเรือหนีเลยนะครับอยู่ไม่ได้แล้วนะครับต้องแจวเรือหนีจากปัญหาเลยนะครับปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่จริงๆต้องบอกนะอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณเตรียมรับเอาไว้เลยนะครับคุณจะได้ไพ่ใบนี้ปัญหาใหญ่นะครับ แต่ว่าแต่ว่าไอ้หน้าไพ่คุณเนี่ยนะครับมันดีอย่างนะมันมีมันมีไพ่ที่แนะนำนะครับให้ให้คุณเนี่ยในการแก้ปัญหาเนี่ยครับ คือเรื่องการงานครับคุณผมจะบอกว่าถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยนะครับ ไพ่มันแนะนำคุณนะครับ คุณหลีกเลี่ยงเลยนะครับ คุณหลีกเลี่ยงพยายามอย่าอย่าอย่าไปเทเทไปกับไอ้สิ่งเล้าไป ยั่วยวนถ้าเป็น คุณผู้หญิงก็ไปอย่าไปเชื่อคารมผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ไปอย่าไปเชื่อเสน่ห์เล้าโลมคุณนะครับ คุณจะแก้ปัญหาของไอ้ไอ้ไอ้นี่ได้นะครับ ก็คือเรื่องไม้เท้านะครับก็คือเรื่องการงานนะครับเอาเวลานะครับไปใส่ใจเรื่องการงานให้ดีที่สุดเลยนะครับถ้าคุณเรียนหนังสืออยู่ เอาเวลาไปสนใจเรื่องหนังสือคุณทำงานบริษัทนะครับเอาเวลาไปสนใจงานบริษัทถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเอาเวลาไป ประกอบกิจการนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นอกจากมันจะแนะนำให้คุณแก้ปัญหาด้วยด้วยด้วยการทำงานนะครับสองก็คือมันจะบอกว่าการงานคุณเนี่ยดีมากๆนะครับได้ไพ่ไม้เท้าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงอย่างที่ผมเคยบอกบอกหลายๆคนนะครับว่าถ้าคุณเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับคุณจะได้ศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยดีๆนะครับถ้าเป็นเมืองไทยก็เป็นจุฬาธรรมศาสตร์ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยก็ต้องเป็นประเภท top สิบ ของอเมริกาเลยนะครับถ้าเป็นพนักงานบริษัทนี่นะครับคุณมีโอกาสก้าวไปถึง top management ถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับกิจการคุณรุ่งเรืองสุดๆนะครับงั้นนะครับอ่ะ มาถึงตรงนี้ผมสรุปนี้นะครับอดีตไม่มีปัญหาปัจจุบันก็ไม่มีปัญหาอนาคตอันไกลก็ไม่มีปัญหาเพราะคุณได้ The Sun นะครับแต่อนาคตอันใกล้นะครับมีปัญหาเรื่อง ผู้หญิงนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายก็มีปัญหาเรื่องผู้หญิงนะครับผู้หญิงมาสูบใช้เนื้อตัวมาล่อถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้ชายที่ต้องการแค่เซ็กแล้วก็เงินของคุณนะครับ อันนี้ใหญ่มากๆใหญ่มากๆนะครับแล้วผมก็แนะนำว่าไพ่เนี่ยแนะนำว่าคุณเอาเวลานะครับไอ้ไปสนใจเรื่องพวกนี้นะครับถ้าคุณเจอแบบนี้นะครับคุณใช้การงานของคุณนะครับเป็นทางแก้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ